สีน้ำเงินของท้องฟ้า ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ จุ่มน้ำไปแล้วก็เกลี่ยไป สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพนะครับ เป็นภาพปิรามิด แห่งประเทศอียิปต์นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดก็มีลายเส้นจากปากกาสีดำ แล้วก็สีไม้ระบายน้ำนะครับ ก็เริ่มต้นก็จะ วาด ด้วยปากกาด้วยโครงสร้างปิรามิด ซึ่งมี หลายๆปิรามิดที่เรียงวางกันอยู่นะครับ ปิรามิดเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เลยทีเดียว โดยมีฐานของมันเป็นรูปสามเหลี่ยม และก็มีจุดรวมอยู่เป็นจุดเดียวที่เป็นยอดนะครับ ซึ่งปิรามิดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเป็นปิรามิดแห่ง กิซ่า ซึ่งเป็นสุสานแห่งฟาโรห์ในประเทศอียิปต์ ซึ่งจัดเป็นสิ่ง มหัศจรรย์ของโลกเลยทีเดียว โดยด้านฐานของพีระมิดเนี่ยนะครับ เป็นหินทรายที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักมาก ก็วาดโครงสร้างเป็นคร่าวๆ สเกปเป็นคร่าวๆนะครับ วาง โดยรายละเอียดไม่ต้องใส่เยอะจาก ใส่เฉพาะที่เราเห็นชัดเจน ด้านหน้าก็มีพีระมิดอันเล็กอยู่ ด้านหลังก็เป็นอันใหญ่นะครับ เมื่อวาดโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ลงสี สีที่ใช้ก็เป็นสีไม้ระบายน้ำนะครับ เริ่มต้นก็จากลงสีอ่อนเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆที่สุดเลย ซึ่งเป็นสีของแสงบรรยากาศนะครับ ของพีระมิด ลงพีระมิด ในภาพรวมก่อน รวมทั้ง สายระยะหน้า ต่อมาก็เป็นสีเหลือง ซึ่งเป็นสี ที่เป็นแสงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ลงสีเหลืองให้คลุมๆไปก่อนเหมือนเดิม ตรงที่เราเห็นแสงจ้า วัตถุที่มีแสงสดใสตามที่เราเห็นในภาพนะครับ ต่อมาก็เป็นสี เข้มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ สีเหลืองเข้มไปอีกนิดนึงก็ลงไป เป็นแสงรองลงมา ค่อยๆลงไปตามจุดต่างๆ ต่อมาก็เป็นสีน้ำตาล เฉดที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ลงส่วนที่เป็น เริ่มเป็นสีเงา ตรงนั้นก็เป็นแสงตกกระทบที่ว่าไม่โดนแสงเท่าไหร่ก็จะเป็นเงาของมัน ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ตามจุดเด่นที่เราเห็นนะครับ รวมทั้ง ระยะหน้าด้านหน้าที่เป็น ทะเลทรายที่เป็นทรายด้วย ก็ลงแบบคร่าวๆไปก่อน ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นไปอีกเฉดหนึ่ง เราจะลงในส่วนที่เงา ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แยกระหว่างปิรามิดด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเงาเยอะหน่อย รวมทั้งปิรามิดที่ โดน เป็นซากปรักหักพังนะครับ และ ไล่สีน้ำตาลเข้มขึ้นอีกเฉดหนึ่ง เพื่อให้มันแยกระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง ตรงที่เป็นเงาและเป็นแสง และตบท้ายด้วยสี น้ำตาลเข้มสุดก็คือเป็นสีออกดำๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเริ่ม แยก ในส่วนของระยะต่างๆให้ชัดเจนมากขึ้น ลงเป็นเงาให้ชัดเจนมากขึ้น นะครับ ก็ค่อยลงไปเรื่อยๆ รวมทั้ง เงาที่อยู่ระยะหน้าด้วย ก็เริ่มเน้นตามจุดต่างๆ เมื่อเราใส่เงาเข้าไปเนี่ยภาพก็จะเริ่มชัด เริ่มมีความเน้นมากขึ้น ชัดมากขึ้น ส่วนท้องฟ้านะครับ ก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินเข้มก่อน ลงเป็น ท้องฟ้าเว้นในส่วนสีขาวที่เป็นก้อนเมฆไว้ ก็ค่อยลงท้องฟ้า เป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็มีสีม่วงเข้มมาช่วยด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ท้องฟ้าด้านบนสุดเนี่ยมีความเข้มมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆไล่ไล่สี ที่อ่อนลงมาก็เป็นสีฟ้า ลงสีฟ้าไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ลืมที่จะเว้นในส่วนที่เป็นสีขาว ซึ่งเราจะให้มัน เป็นก้อนเมฆไว้อีกด้วย ค่อยๆลงไป แล้วก็ด้านล่างก้อนเมฆก็จะเป็นสีเทา ซึ่งเป็นเงาของก้อนเมฆนั่นเอง เมื่อเราลงพอใจแล้วเราก็เตรียมน้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดพู่กัน เตรียมพู่กันให้เรียบร้อย จุ่มน้ำ แล้วก็เช็ดน้ำส่วนเกินออก แล้วก็ไปเกลี่ย ตรงในส่วนของปิรามิดก่อน ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำเยอะเกินก็เช็ดออก เพื่อไม่ให้เลอะ แล้วก็ไม่ให้สีเนี่ย ไปผสมกันจนเกินไป ก็ค่อยๆเกลี่ย สีเมื่อโดนน้ำมันก็จะมีความคมชัดมากขึ้น สดใสมากขึ้น ก็ค่อยเกลี่ยไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเกลี่ยจากสีที่เป็นสีอ่อนก่อน ส่วนก้อนเมฆนะครับ ก็จะเริ่มเกลี่ยจากที่เป็นก้อนเมฆก่อน หลังจากนั้นก็ไปในส่วนของสีฟ้า สีน้ำเงินของท้องฟ้า ก็ค่อยเกลี่ยไปเรื่อยๆ จุ่มน้ำไปแล้วก็เกลี่ยไป เอาสีที่เข้มก็มาจุ่มในส่วนส่วนที่อ่อนเพื่อให้มันมีความกลมกลืนเข้าหากัน เมื่อพอใจแล้วก็เก็บอุปกรณ์ แล้วก็ลอกเทปออก ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชม ใครมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ